สวัสดีเจ้า วันนี้จะพามาดูในสวนเจ้า ในสวนอีกแล้วในสวนในสวน โอ้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นพอเจ้า โอ้ ลูกเป็ดเต็มเต็มเลย เต็มเหล้าเลย นู่น เอาอาหารให้มันอืมเอากิน กินกินกิน ลูกมันกินด้วย น่ะไอ้สามตัวนั้นมันยังออกมาอยู่ในนี่มันออกไปคนเดียวมันก็ได้
บ่เข้า
อันนี้กี่แม่นี่แม่
สองแม่
โอ้ลูกกันกินเนี่ยเลย นักขนาด กี่ตัวไปล่ำเรือน
เช้าไป
ใครใครได้พ่องลูกเป็ดลูกเป็ด ใครใครได้ไปเลี้ยงพ่อง ลำกอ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 เจ้า ลำกอลำกอ เป็ดน้อยเป็ดน้อย อันนี้เป็ดใหญ่เจ้า เป็ดใหญ่กับไก่ใหญ่เจ้า เป็ดกับไก่กินข้าวด้วยกันเจ้า ใหญ่มาด้วยกันกินข้าวด้วยกันเจ้า มาแย่งกันกินเนาะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามเน้อเจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ ขอบคุณ เอฟ ซี เก่าเจ้า ก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเจ้า บ่ค่อยได้ลงคลิป บ่มีเวลาเจ้า บ่มีเวลาทำงานตัวเนาะ ไหนไหนไหน ไปดูตรงนั้นสิ มีอะไร อันแน่ มีแอบมากินอยู่ตรงนี้เจ้า มีมาแอบกินอยู่ตรงนี้ตัว กินน้ำหรือเปล่า น่าจะกินน้ำเจ้า กินน้ำตรงนี้เนาะ แอบมากินน้ำอยู่ตรงนี้เอง ขอบคุณทุกคนนะเจ้า
โอ้หน่วยนักขนาด
ต่อไปก็จะมาดู
อุ้ยปุกหลวงปุกใหญ่ดู ปุกใหญ่ขนาด อุ้ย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 ลำไยหน่วยยากหน่วยหลาย ดูปุกใหญ่ขนาด ใหญ่ขนาดเลยเจ้าลำไย มันได้เป็นบางเก้าบางคนนะเจ้าปีนี้นะ มันจะได้ที่ทุกคนนะเจ้า นี่โอ้โหพวงใหญ่มากอะ มีแต่หน่วยทั้งนั้นเลยอะเจ้า เต็มเลยดู ดู นี่ กำลังหน่วยหมอก นี่ประมาณ ประมาณยังมาถึงหัวแม่มือเดี๋ยวเจ้าหมอกนิ้วก้อย นี่ หน่วยเต็ม ปุ่นเต็มเพชรเลยเจ้า หน่วยนักขนาด หน่วยนักขนาด นี่ นึก โอ้โหสุดยอด
นมนมเบี้ยงข้างเบี้ยงนมเบี้ยงเข้าเบี้ยง
หืม อืม มันอย่ามาเนาะมันอย่ามาลงที่ได้ดีว่า
มันไม่เต็มเก้านะ น้อยครึ่งเดียวนะ
มาแล้ววะ
นะ